การโกงของการพนันนะครับผมบาคาร่าออนไลน์ตัวนี้เขาใช้กลโกงแบบว่าเขาใช้เครื่องสแกนครับคือไพ่ตัวนี้จะมีปุ่มฝังชิปหรืออะไรสักอย่างที่เป็นเทคโนโลยีของไพ่อะครับอ่าพอเครื่องมันสับไพ่ใช่ไหมเขาจะรู้ว่าไพ่ตรงนี้อยู่ตำแหน่งไหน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 อ่า อันนี้เป็นวิธีที่แบบว่าทุกๆคนแบบถกเถียงกันมากครับว่าล็อกยูทไหมหรือว่าไม่ล็อกยูทผมไปหาข้อมูลมาอีกทีหนึ่งครับคือเอาจริงๆนะครับคือ
คำเตือน คลิปนี้มีเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับการพนัน เด็กที่อายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี ควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Cam BKK นะครับอ่าวันนี้ครับผมก็เปลี่ยนมุมกล้องนิดนึงครับเพราะว่าเพิ่งจะย้ายของขึ้นมาไว้ข้างบนนะครับเพราะว่าข้างล่างร้อนมากข้างบนห้องมีแอร์ก็เลยย้ายขึ้นมาทำงานข้างบนนะครับอ่าวันนี้นะครับผมก็มีคอนเทนต์เกี่ยวกับการพนันนะครับผมแต่เป็นการโกงของการพนันนะครับผมอ่าหลายๆคนที่แบบว่าอยากจะหาเหตุผลอยากจะเลิกเล่นบาคาร่าอยากจะเลิกเล่นการพนันออนไลน์ อยากจะเลิกเล่นการพนันแบบหลายๆชนิดเนี่ยครับผมผมบอกเลยว่าคือเราไม่สามารถเอาชนะเขาได้จริงๆนะครับผมถึงเราจะหาเทคนิคต่างๆอะไรต่างๆเพื่อจะมาชนะมันแทบจะเป็นไปได้น้อยมากๆครับผมในการจะเอาชนะเจ้าของบ่อนการพนันนะครับผมก่อนอื่นนะครับผมขอพูดเลยว่าข้อมูลที่ผมหามานี้คือจะมีข้อมูลจากทางอินเทอร์เน็ตแล้วก็ข้อมูลจากคนที่ผมไปฟังเขาเล่ามานะครับผมอ่าจะเป็นข้อมูลผสมกันไปตามหลักความเป็นจริงนะตามที่แบบผมเห็นข้อมูลมากับที่ฟังมายังไงทุกคนก็ใช้วิจารณญาณในการฟังแล้วก็รับชมด้วยนะครับคิดเห็นยังไงว่ามันสามารถเป็นแบบนั้นได้ไหมเป็นแบบนี้ได้ไหมลองคอมเมนต์กันดูครับผมเราจะได้มาร่วมแชร์ความคิดเห็นกันว่ากลโกงบาคาร่าที่ผมกำลังจะพูดออกไปเนี้ยมันมันมีส่วนที่สามารถเป็นจริงได้ไหมหรือไม่ไม่สามารถเป็นจริงได้เลยอ่าลองพูดคุยกันครับผมโอเคเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผม ตรงนี้ผมขอพูดถึงเกี่ยวกับการโกงในคาสิโนแบบที่เขาไปเล่นกันก่อนนะครับผมอ่าอันนี้คือที่ผมฟังเขาเล่ามาอีกทีนะครับบาคาร่าเนี่ยมันเป็นเกมในรูปแบบของการแจกไพ่ใช่ไหมครับมี dealer ในการแจกไพ่ถูกไหมอ่า dealer คนนี้สำคัญนะครับผม dealer ทุกคนเนี่ยเขาจะถูกฝึกมาอย่างดีครับอ่าถูกฝึกแบบว่าเก่งมากๆเลยแล้วก็ในการมาแจกไพ่ให้เราเขาสามารถจะล็อกไว้ให้เรากินหรือว่าเราเสียก็ได้อันนี้คือหนึ่งการโกงวิธีหนึ่งนะครับในคาสิโนอันนี้คือที่ผมฟังมานะอ่าหรืออีกอย่างหนึ่งนะครับถึงจะทำการล็อกกินยังไงแต่ทางผู้เล่นยังชนะอยู่ตลอดเวลาทางคาสิโนก็จะทำการเปลี่ยน dealer ครับคือคนจั่วไพ่อะมาสลับคนกันอ่าแล้วก็ทำการทำไพ่เพื่อให้คนนั้นเสียอีกแต่ถ้ายังรู้สึกว่ามันยังไม่ได้อีกทางคาสิโนยังเสียอยู่ เขาก็จะทำการยุติเกมนั้นหรือพักเกมนั้นพักโต๊ะโต๊ะนั้นครับเพื่อเป็นการถ่วงเวลาให้ผู้เล่นคนนั้นอ่าแบบเหมือนยังไงถ่วงถ่วงเวลาให้เราแบบเหมือนดวงกำลังขึ้นถ่วงเวลาให้ดวงเราหายไปอ่าประมาณนี้มากกว่าอ่าถ้าผู้เล่นคนนั้นอาจจะใช้ดวงจริงๆหรือว่ามีเทคนิคการโกงไพ่เล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยอ่าเขาอาจจะถ่วงเวลาเพื่อจับผิดหรือจับตามองนะอ่าทางในคาสิโนนะครับผมโอเคครับโดยรวมเกมบาคาร่าในการโกงในคาสิโนก็จะมีประมาณนี้นะที่ผมหาข้อมูลไว้ได้คร่าวๆนะอ่าแต่ในออนไลน์ครับผม ผมจะบอกว่ามันมีข้อมูลเยอะมากจริงๆครับผมในการกลโกงต่างๆเนี่ยเออผมอาจจะหาเป็นคลิปวิดีโอมาไม่ได้นะเพราะว่ามันมันเยอะมากครับกลโกงต่างๆในออนไลน์อ่ะคือกลโกงมันเยอะมากๆจริงๆทุกคนลองหาดูได้ครับว่ามีกลโกงอะไรบ้างแต่ผมจะหยิบที่มันแบบว่าพีคๆมาเลยนะเออที่มันพีคๆที่แบบทุกคนเห็นแล้วแบบว่าโอ้โห มันโกงขนาดนี้เราจะเล่นไปทำไมวะเอออย่างนี้เลยไหมอ่ะโอเคครับมาฟังกันต่อคืออันนี้เป็นข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตนะครับผมผมผมอ่านเจอมาเป็นบทความบทความหนึ่งครับเขาบอกว่าบาคาร่าออนไลน์ตอนนี้เขาใช้กลโกงแบบว่าเขาใช้เครื่องสแกนครับ อ่าสแกนเปลี่ยนหน้าไพ่อ่ะเปลี่ยนแบบปึ๊บปึ๊บอยากเป็นอะไรก็สแกนออกมาเป็นหน้าไพ่แบบนั้นแล้วเครื่องตัวนี้เป็นแบบหลักหลายล้านมากครับผมแต่คุณคิดดูครับเครื่องหลักหลายล้านบ่อนลงทุนไปเขากินคุณมันไปเท่าไหร่อ่ะแม่งโคตรคุ้มอ่ะ คือถ้าเราเป็นความคิดในมุมที่เป็นเจ้าของบ่อนพนันนะนะเออเจ้าของโต๊ะเงี้ยยังไงก็คุ้มครับเสียไปอะสมมติเสียไปสิบล้านแต่กินเงินคุณเนี่ยแทบจะร้อยล้านพันล้านได้แล้วมั้ง เออมันคุ้มมันคุ้มมากๆครับถ้าทุกคนรู้อย่างนี้แล้วยังอยากจะเล่นอยู่ไหมอ่าทุกคนก็ลองตัดสินใจกันดูนะครับอ่าคือมันสามารถเปลี่ยนหน้าไพ่เราได้เลยสมมติ dealer ดึงมาปุ๊บอันนี้คือออนไลน์นะครับย้ำก่อนนะครับว่าออนไลน์ dealer ดึงไพ่มาปุ๊บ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 อ่ะจังหวะเปิดไพ่เปลี่ยนหน้าไพ่และอยากจะออกอะไรแค่ dealer ดูหน้าจอว่าตอนนี้จะให้ banker ชนะ player ชนะโบกมือแค่นี้พอครับกี่แต้มก็แล้วแต่ก็หน้าจอก็ขึ้นมาดูดิครับมันคือออนไลน์มันทำได้ทุกอย่างครับเทคโนโลยีมันโกงเราได้ทุกอย่างนะอ่ะไปดูเครื่องมือต่อไปดีกว่าครับอันแรกเป็นเครื่องสแกนใช่ไหมอันนี้จะเป็นโกงโดยกล่องครับกล่องส่องไพ่อ่าคือเวลาเขาสับไพ่อย่างเงี้ยครับสับไพ่ในกองที่จะต้องจั่วออกมานะอ่าสับไพ่สับไพ่สับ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 ตรงเนี้ยคือเขาจะเป็นเครื่องเครื่องในการสับไพ่ถูกป่ะ อ่าคือไพ่ตรงเนี้ยจะมีปุ่มฝังชิปหรืออะไรสักอย่างที่เป็นเทคโนโลยีของไพ่อะครับอ่าพอเครื่องมันสับไพ่ใช่ไหมเขาจะรู้ว่าไพ่ตรงเนี้ยอยู่ตำแหน่งไหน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 อ่าถูกไหม ทีเนี้ย dealer ครับ dealer ก็จะเซียนมากๆคนเก่งมากๆคือการดึงไพ่แบบที่ทุกคนเคยเห็นที่ดึงไพ่ข้างล่างออกมาอย่างเงี้ย รู้ว่าไพ่ต่อไปใบอะไรดึงออกมาให้ให้แดงชนะนะเพราะว่าแดงแทงเยอะน้ำเงินชนะเพราะว่าน้ำเงินแทงเยอะอะไรเงี้ย อ่าผมบอกไว้อย่างนึงเลยนะ ไอ้ตรงที่ขึ้นว่า น้ำเงินแทง สิบล้านแดงแทงหนึ่งล้านอะไรอย่างเงี้ยที่มันบอกจำนวนผลของทั้งหมดอ่ะเออว่าใครฝั่งไหนแทงเท่าไหร่เท่าไหร่ผมบอกเลยว่ามันมันเมคขึ้นมาได้ครับในมุมมองของผมนะผมคิดว่ามันเมคขึ้นมาได้คือยังไงไหมมันจะมีหน้าม้าไงครับเออถูกไหมหน้าม้าสมมติตอนนี้เขาล็อกไว้ให้น้ำเงินถูกไหมล็อกแค่แบบว่าเดี๋ยวเลือดต้องให้น้ำเงินชนะแน่นอนเขาก็ให้หน้าม้าเขาอะเทแดงไปให้เยอะๆเลยแทงไปเยอะๆแทงไปเยอะๆคนก็เห็นแบบเฮ้ยแทงแดงเยอะน่าจะออกแดงก็ตามแดงไปถูกไหมทีนั้นแหละ แดงโดนกินครับน้ำเงินได้ในส่วนน้อยถูกไหมและยิ่งมีค่าส่ง ห้าเปอร์เซ็นต์ อีกแทบจะไม่มีทางขาดทุนเลยทุกคนโดนโกงทุกคนโดนเอาเปรียบตั้งแต่เริ่มเล่นแล้วทุกคนยังอยากจะเล่นอยู่อีกเหรอครับผมให้กลับไปคิดดูนะครับอ่าโอเคครับมาเครื่องมือต่อไป อันนี้เป็นวิธีที่แบบว่าทุกๆคนแบบถกเถียงกันมากครับว่าล็อกยูทไหมหรือว่าไม่ล็อกยูทผมไปหาข้อมูลมาอีกทีหนึ่งครับคือเอาจริงๆนะครับคือเขาสามารถล็อกยูทเราได้ครับอันนี้คือข้อมูลตามอินเทอร์เน็ตนะเขาบอกว่ามันสามารถล็อกยูทเราได้ก็คือเขาจะดูตั้งแต่การแทงของเราตั้งแต่แรกเลยแบบว่าตั้งแต่เริ่มเล่นมาเราสมมติเราลงทุนไปพันนึงอย่างเงี้ยเราแทงแทงเยอะไหมสมมติลงทุน สามหมื่น สี่หมื่น คนที่แทงเยอะๆอย่างเงี้ยช่วงแรกเขาก็จะให้เราได้ไปก่อนอ่อยเหยียไปอ่อยเหยียไปแล้วก็มาดูบัญชีเราว่าไอ้ถอนไปเท่าไหร่เท่าไหร่แล้วเท่าไหร่แล้วแล้วเขาก็จะเก็บเรียบโดยการล็อกกินยูทยูทนี้นะครับคือคนที่โดนล็อกกินอ่ะเขาจะเก็บเป็นยูทยูทไป โดยที่แบบประมาณว่า สมมุติสิบคนเนี่ยอ่ะมีคนเล่นเยอะห้าคน อายุยูทห้าคนเนี้ยจะโดนล็อกกินอ่ะล็อกกินแน่นอน คือจะแทงแดงหรือน้ำเงินเนี่ยโดนล็อกกินแต่อีกห้าคนเนี้ยแล้วแต่ดวงสมมติฝั่งนี้แทงน้ำเงินแต่ฝั่งนี้แทงแดงฝั่งนี้แทงแดงคนเดียวแต่อีกสี่คนเนี้ยแทงน้ำเงินตามก็คือโดนกินเหมือนกันอาจจะเป็นไอ้สี่คนเนี้ยจะเป็นดวงแต่สำหรับไอ้ห้าคนเนี้ยคือการโดนกินแบบล็อกยูท อ่าเนี่ยคือ คือแบบว่าความจริงเลยที่ในอินเทอร์เน็ตผมหามานะทุกคนลองหาข้อมูลเองได้ครับมันมันมีจริงๆถ้าใครอยากจะหาข้อมูลแบบมันโกงยังไงมีจริงๆครับใน Google มีเยอะมากข้อมูลเก่าๆนี้เยอะแบบไม่รู้จะเยอะยังไงนะครับเยอะมากๆจริงๆอ่าแล้ววิธีสุดท้ายนะครับวิธีนี้คือแบบว่าเกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับแต่เป็นข่าวเมื่อสมัยสองห้าหกศูนย์นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูแล้วดูกันคร่าวๆนะครับว่ามันเป็นมายังไง โอเคครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หน้าข่าวนะครับหัวข้อข่าวเลยนะครับที่เขาบอกว่าทลายบ่อนออนไลน์แบไต๋กลโกงบาคาร่านะครับโอเคครับข่าวข่าวนี้คือเป็นข่าวตั้งแต่ปีสองห้าหกศูนย์แล้วครับโอ้ยข่าวข่าวนี้นะครับไม่ได้ตอนปีสองห้าหกศูนย์นะคือเผยแพร่เมื่อสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าแต่ปรับปรุงเมื่อสองพันห้าร้อยหกสิบอันนี้เป็นกลโกงที่แบบนานมากแล้วเก่ามากแล้วนะครับโดยที่เขาจับได้นี่ก็คือตำรวจเขาเข้าไปจับบ่อนที่เนี่ยแหละครับคือบ่อนนะอยู่ที่ไทยนะแต่ว่าเซิร์ฟเวอร์อะไรพวกนี้อยู่ที่ต่างประเทศหมดเลยแต่บ่อนนะเปิดอยู่ที่ไทยทำเป็นห้องเช่าแล้วก็มีโต๊ะขึ้นมาแล้วก็ตั้งทีวีตั้งทีวีของแบบเหมือนแบบกำลังดูช่องช่องเจ็ดอย่างเงี้ยช่องเจ็ดไลฟ์สดอยู่อะไรเงี้ยจะได้ดูว่าเอ้ยมันถ่ายทอดสดจริงๆนะอ่า ไอ้ตรงนี้คือแบบโอ้ยเราแม่งเขาถ่ายทอดสดให้เราจริงๆแม่งโกงโกงยากไม่ใช่เทปแน่นอนไม่ใช่การตัดต่อแน่นอนนั่นแน่เดี๋ยวมาดูกันจริงๆครับเขาเปิดเผยไปแล้วในข่าวนี้เลยดูครับตรงสีแดงตรงนี้เลยนะอ่าขนาดเล่นกันต่อหน้ายังมีการโกงกันเลยแล้วเล่นผ่านกล้องแบบนี้จะไม่ให้โกงได้ยังไง อ่ะคิดนะครับทุกคนคิดนี่คือแบบมันเป็นข่าวที่แบบนานมากแล้วนะ นานมากจริงๆนะสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าเลยนะ เออผมยังไม่ยังไม่รู้จักคำว่าการพนันหรือบาคาร่าเลยมั้งช่วงนั้นอ่าโอเคครับมารู้วิธีกันเลยว่าเขาโกงกันยังไงนะครับผมทุกการพนันย่อมต้องมีกลโกงครับแต่สาเหตุที่บ่อน เลือกการพนันแบบบาคาร่าบ่อนเขาเลือกว่าจะต้องโกงเฉพาะบาคาร่าเพราะนักพนันนั้นเชื่อว่าบาคาร่าเป็นการพนันที่น่าจะยุติธรรมสำหรับผู้เล่นมากที่สุดและโกงได้ยากที่สุดเพราะมีการแทงแดงหรือน้ำเงินเท่านั้นแต่ในจุดๆนี้พลตำรวจเอกพีรพงศ์เปิดเผยกลยุทธ์ตบตาเซียนพนันทั้งหลายอ่าเขาเปิดเผยมาเลยนะแม้บ่อนจะทำเหมือนไม่โกงรวมถึงการถ่ายทอดสดที่ใช้วิธีเปิดโทรทัศน์สถานีถ่ายทอดสดเพื่อสร้างความเชื่อใจและเล่นสดจริงๆอ่าแบบที่ผมบอกไงตั้งทีวีไว้แล้วก็เปิดโทรทัศน์อ่ะเปิดทิ้งไว้เหมือนถ่ายทอดสดจริงๆอ่าโดยแบบที่แบบไม่มีการบันทึกเทปมาหลอกลวงอ่าถูกไหมแต่บ่อนเนี้ยก็มีกลเม็ดในการโกงก็คือผู้เล่นที่อยู่ในทุกมุมของโลกที่เข้ามาเล่นถูกไหมดูเหมือนว่าจะไม่มีการโกงจะเห็นเพียงแค่มุมกล้องที่ถ่ายทอดเท่านั้นอ่าทุกคนจะเห็นแค่กล้องที่ถ่ายทอดใช่ไหมอ่าตรงเนี้ยแค่เห็นแค่ตรงเนี้ยข้างหลังเนี่ยก็ไม่เห็นแหละอ่าแต่ในกล่องที่ใส่ไพ่อ่า แต่ในกล่องที่ใส่ไพ่นะครับจะมีกลไกขนาดเล็กควบคุมด้วยรีโมทเพื่อช่วยในการดูไพ่ใบต่อไปนับเป็นกลยุทธ์การโกงที่ผู้เล่นไม่สามารถรู้ได้เลยเป็นไงครับคล้ายๆกับกลโกงที่ผมบอกมาไหมที่แบบมันสามารถรับรู้ไพ่ได้อ่าคือมันมีมานานแล้วครับจริงๆผมก็เพิ่งมาดูข่าวเนี่ยเฮ้ยมันมีมานานมากแล้วนะทำไมคนถึงยังเล่นกันอยู่ทุกวันนี้แบบลุงๆป้าๆนะนะอ่าก็ยังเล่นกันอยู่ผมก็ยังไม่เข้าใจนะทั้งที่รู้ว่ามันโกงเราแบบชัดเจนทุกบ่อนคือโกงเราถึงแม้เราจะหาทริคต่างๆมาสู้กับมันมันก็ไม่ชนะถูกไหม อ่าอย่างนี้ก็น่าคิดเหมือนกันนะครับ โอเคนะครับผมอันนี้ก็คือเป็นข้อมูลต่างๆที่ผมได้ศึกษาหาข้อมูลมานะครับทุกคนก็ลองกลับไปคิดดูนะครับว่าถ้าคนที่ยังเล่นอยู่ลองกลับไปคิดดูว่ามันสมเหตุสมผลไหมกับการที่เราเล่นอยู่ทุกวันนี้นะครับผมยังไงก็ไม่ได้เคยชักชวนให้ใครมาเล่นนะครับผมทำคลิปออกมาเพื่อให้ทุกคนเลิกให้ทุกคนดูแล้ว รู้ว่ามันมีกลโกงอะไรแล้วก็เลิกเล่นมันซะนะครับผมบอกเลยว่าให้เลิกนะครับ ยิ่งผมมาทำคลิปแบบนี้บ่อยๆแล้วเห็นแบบว่าเนี่ยกลโกงมันเยอะขนาดนี้ผมยิ่งเป็นห่วงเพื่อนๆหลายๆคนนะที่ยังแบบติดติดมันอยู่อ่ะ เออใครที่เลิกได้นี่ผมยกนิ้วให้เลยนะ นี่ เก่งมากๆครับผมโอเคครับสำหรับคลิปวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับผมไปแล้วครับผมสวัสดีครับเลิกเล่นการพนันให้ได้นะครับสู้ๆ